สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลทุกๆท่านวันนี้มีข้อมูลอัปเดต ข่าวสารความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทย วันนี้จะมาพูดถึงชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตนักตบวอลเลย์บอลสาวไทย วันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์โดยข้อมูลนี้ก็มาจากไลฟ์สดของชมพู่พรพรรณแล้วก็จากเว็บพันทิปนะครับทางชมพู่ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่าที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ได้เลือกไปเล่นที่ลีกโรมาเนียก็เพราะว่าถือว่าคุ้มสุดๆแล้วนะครับถือว่าคุ้มค่าสำหรับตัวของพรพรรณเอง จึงเลือกไปเล่นที่ลีกโรมาเนีย จริงๆก็มีทีมอื่นๆติดต่อเข้ามาเยอะนะครับ อย่างเช่นโนวาร่าจากอิตาลีก็ถือว่าเป็นสโมสรที่ติดต่อมาด่วนเลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ชมพู่ ไม่ตัดสินใจที่จะไปเล่นที่ลีกอิตาลีก็เพราะว่าทางโนวาร่าเขาก็เสนอเงินมาค่อนข้างที่จะน้อย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวผู้เองก็เซ็นสัญญากับโรมาเนียไปแล้ว แล้วอีกประเด็นหนึ่งอีกทีมหนึ่งที่หลายๆคนก็คาดหวังที่อยากจะให้ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ไปเล่นนั่นก็คือ ลีกตุรกีนะครับ อย่างเช่นทีมซาริเย่ก็ติดต่อมาเหมือนกันนะครับทีมซาริเย่นี่ก็เป็นทีมที่มีนักตบลูกยางสาวไทยอยู่สองคนด้วยกันที่ไปเล่นนั่นก็คือเพียวอัชราพรคงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะฮะทางทีมซาริเย่ก็ได้ติดต่อชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เข้ามา แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปได้ด้วยเหตุผลที่ว่าหลายๆคนก็คงจะมองออกว่า ในหนึ่งทีมนะครับสโมสรในหนึ่งทีม จะสามารถ ให้ทีมชาติเดียวกันลงเล่นได้เพียงแค่สองคน ถ้าชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ ไปเล่นให้กับทีมซาริเย่เราก็จะได้เห็นทีมชาติไทยลงเล่นได้แค่สองคนเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าชมพู่ไปก็เป็นสามแต่ทางโควต้านะครับทางโควต้าของสโมสร ทีมชาติเดียวกันสามารถลงเล่นได้เพียงแค่สองท่านนะครับสองท่านถ้าเกิด คนใดคนหนึ่งลงไปแล้วอีกคนก็จะไม่ได้ลงเพราะว่า ถ้าชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ไปก็จะเป็นสามคนก็ไม่สามารถที่จะเล่นพร้อมกันทั้งสามได้ก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งลงไปเล่นในสองคนนั้นก็เลยไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปทีมซาริเย่ส่วนลีกอินโดก็ติดต่อมาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ทางอินโดนีเซียถือว่าทุ่มหนักมากๆนะครับทางลีกอินโดนีเซียนี่ทุ่มเงินหนักมากนะครับเพื่อที่จะได้นักกีฬาไปเล่นที่ลีกของเขานะครับถือว่าคุ้มสุดๆกว่าทีมอื่นๆด้วยซ้ำนะครับคุ้มกว่าทีมทางยุโรปด้วยซ้ำแต่ว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ก็เลือกที่จะไปเล่นให้กับทีมทางยุโรปตามคำเรียกร้องของแฟนๆแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาทักษะและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้กับตัวเองอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจไปให้กับเซตเตอร์วอลเลย์บอลสาวไทยชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ของเราด้วยนะครับในลีกโรมาเนียขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ